มื้อนี้สาวอุบลคนเดชอุดมสิพามา
ไปใช่ครับ
มานี่ละ มาเบิ่ง
ฮะ ยัง
รถตลาดพุ่มพวง อีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะ ที่สร้างรายได้
กลับมาแล้ว
ในช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะ
นี่ถุงเดียว เอาเจ้า เจ้ามากินกบอยู่
อาชีพอื่นอาจจะหยุดชะงักเนาะจ้ะ ออกจากบ้านบ่ได้ บ่ได้ทำงาน แต่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดงานอยู่ตลอดเนาะจ้ะนี่
10 บาท
ลูกย่างไปเอาเงินในกระเป๋าหน่อยๆ มาให้ไป
รถตลาดบ้านใดเนาะนี่
บ้านเตยครับ
เอาไป
บ้านเตยบ่
บ้านเตยไง
ไปขายหลายบ้านบ่นี่
บ่ครับ ฮอดนี่แหละ ผมก็โค้งหัว
เออ บ้านเฮาคำประเสริฐเนาะ
ครับผม
ไปละ จะไปรับของไสนะบ่าว
กันทรลักษ์ครับผม
กันทรลักษ์เนาะ
ครับ ครับ
เจ้าบาท
อันละ 15 บาท
ชมบรรยากาศ ตลาดเคลื่อนที่เนาะค่ะ มาส่งถึงหน้าบ้านเลย
ครับผม ครับผม
หอมหวานเท่ากันแปดเนาะ
แม่น
เจ้าของกันแปด
บ่ครับ
ใส่ละหอม
แล้วก็ได้ขายดีอยู่จ้ะพี่น้อง ขายซุมื้อบ่จ้า มีวันหยุดบ่นี่พ่อค้านี่
หยุดวันอาทิตย์ครับผม
หยุดวันอาทิตย์เนาะ หยุดหนึ่งวัน พามาชมของเรา
แปดไปจ้า
ตลาดสดเคลื่อนที่เนาะค่ะพี่น้องนะ
อันนี้จ้า
จากพ่อค้าเพิ่นอยู่บ้านเตยค่ะ ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลเฮาเนาะจ้ะเนาะ
อยู่ในกระตาแป้งแม่นะ
เฮาก็พอได้กินได้อยู่นำรถตลาดสดเคลื่อนที่นี่ล่ะ เพราะว่าออกจากบ้านไปไสบ่ได้ เข้าเมืองบ่ได้ก็มาใช้บริการ ตลาดสดเคลื่อนที่หรือว่าตลาดพุ่มพวงนะคะนี่ มีอยู่สองสามคันอยู่จ้ะที่มันแล่นเส้นนี้เนาะ
มายืมแถวกันตรงนี้ หอมจักบาทเนาะ
10 บาทครับผม
สามหน่อ พ่อขายว่าพ่อขายจักบาทเนาะ
ขายเบิดบ่หน้านี่ แต่ละมื้อ
เบิดอยู่ครับ แต่ละมื้อเบิดครับผม
หมูปิ้งก็ 10 บาท
หมูเท้าป้า
หมูปิ้ง 10 บาท
หมูปิ้ง 10 บาทครับ
จ้ะ อันนี้เพิ่นจ่ายล่ะ น้องอันสองอัน ของน้องอันจ่ายล่ะ
จ่ายเช้าเลย จ่ายแล้ว
ฮะ
จ่ายเช้า
โอ้ นั่นล่ะเพิ่นจ่ายแล้วข้าวปุ้น
โอ้ นี่ถือไว้บ่
จ้ะ
เออ ผู้หนึ่งจ่าย ผู้หนึ่งเอามาถือ
ลูกข่อยเอาข้าวปุ้นถุงหนึ่ง
เออ แล้วที่ล่ะ ลูกข่อยจ่ายแล้ว ข่อยเอามาถือไว้
ยังแล้ว
โอ้ ลูกสาวบ่
ได้แล้วมาจ่ายดิล่ะ
เจ้าจ่าย
แม่จ่าย
จ่ายจักบาทละพ่อหลาน 10 บ่
30 ครับตัวนั้น
เอาฝ้ายมันดอกวะ
เนาะ บ่ นี่เอาตัวนี้ 10 บาทจ้ะ 10 บาท
10 บาท
แบ่ง เห็ดเข็มลงราคาครับ เห็ดเข็มลงราคา
5 บาทบ่
20 บาทครับ ซ้ำ 30 ผมขายเลย
โอ้ย ยำมาทั่วแขวเว้ย มันเป็นจังไดดอก มันมีแขวยำ
สิบ่ว่าย่าน
อันนี้ตับไก่ ตับไก่ก็มี อันนี้ปลาดุกเนาะ หั่นเนาะ เฮ็ดมาแล้ว
เอาหยังอะนาง
พร้อมที่จะหมก สิ
ครับผม
บู สิทอดได้เนาะ ปลา
จะซื้ออะไร
ตลาดกันทรลักษ์ของหลายเนาะนะ
เนาะ 30 บาทครับผม ตลาดกันทรลักษ์ของหลายครับผม พ่อค้าก็หลาย
นี่เด้อนางไก่
พ่อค้าก็หลายเนาะ
ครับ
จะลงทุนมื้อละจักพันล่ะนะบ่าว
4,000 ครับผม
4,000 ขายเบิดได้กำไรจักบาท
กำไรมื้อละ 400 500 แล้วครับ
อย่าตั๋ว
บ่ได้ตั๋วครับ ผมขายบ่กินราคาหลายคือหมู่ครับ
บ่
อย่างละ 5 บาทครับผม
ค่ะ
นี่แหละก็ 5 บาท
วันละ 30 ได้กิน 5 บาทเท่านั้นครับ 30 บาทก็ได้ 5 บาทครับ
สั่งได้อยู่บ่
รับมา 25 ครับ
สั่งของได้บ่นี่
ได้ครับผม สั่งของได้
ถ้าผู้ใดต้องการก็สั่งเราได้เด้อจ้ะ
จะแสบเนาะอันนี้เนาะ
กำไร 5 บาทครับ อันนี้ก็กำไร 5 บาทครับ
พ่อค้าอยู่บ้านเตยเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ นี่ 65 เอา 5 บาทครับ
20 บาท
พ่อค้าบ่ตั๋วหรอกนะ พ่อค้าบ่คันนี้บ่ตั๋วเลย เอาให้แน่ 5 บาท
สาวคือบ่เห็นเด็กสาวว่าสิดอก
20 นี่เด้ หรือ 20 นี่เด้ เลข 2 ครับ
แล้วได้กำไรมื้อละ 400-500 ก็พออยู่เนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคนที่
พออยู่ไปครับ ช่วงโควิด
เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปทำงานต่างถิ่นเนาะ
อะไรเบิ่งล่ะนี่
มันออกจากบ้านลำบากแล้ว เฮาก็
ตัวนั้น 20 นั่น
มาเฮ็ดอาชีพนี่
20
เป็นอาชีพหนึ่งนะคะ ที่สาวอุบลจะแนะนำให้พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ
นี่ นี่ อีนางน้อยมันเอานี่แน่
อีหยัง
10 บาทครับ
ซื้ออีหยังล่ะ มาเอาติล่ะ
ฮะ คือจังแม่มันจ่าย
ตลาดกันทรลักษ์เพิ่นบ่ปิดบ่น่ะ
บ่ปิดครับ แต่เพิ่นเข้มงวดครับผม
แต่ว่ามีมาตรการเข้มงวดของเพิ่นอยู่เนาะ
ดีครับ เพิ่นเข้มงวด
แถมบ่นี่
เอา
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชม สาวอุบลคนเดชอุดมนะจ๊ะ
เอาอีหยัง
ทางช่อง YouTube แล้วก็
จ้าของกู
เฟซบุ๊กนะคะ สาวอุบลคนเดชอุดมจ้ะ ที่ให้กำลังใจโดยดีตลอดมานะคะ นี่ก็อีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่จะแนะนำพวกเฮาทุกคนเนาะจ้ะ
บ่ทันได้จ่ายเด้อนี่เด้อ กำไว้อยู่
กำไว้อยู่
เพราะว่าเฮาบ่ได้ออก
แม่นอยู่
ไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นเนาะจ้ะเนาะ
รับเงินเจ้าอยู่
ก็ได้อยู่กับครอบครัวเนาะจ้ะ
ที่ว่ากำไว้
ก็สิอาจจะลุกไปแต่เช้าแต่เดิกแน่ แล้วก็สายมาเฮาก็กลับมาบ้านได้ทำงานในบ้านในเฮือนเฮาเนาะ ในทุ่งในนาเฮาได้เนาะจ้ะ เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะอาชีพนี้
เอาปลาอื่นพะนางปลามันก็บ่มักปานใด ปิ้งแล้วมัน
จั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า
เด้อ สิเอาปลานี่ ส่งปลานี่
มันเอามา